เห็นหลายคนเลยนะ ซึ่งอยากจะได้เงินกับที่นี่มาก แล้วก็มีใครหลาย ๆ คนเนี่ยรีวิวว่าได้สินเชื่อตัวนี้มาแล้ว ก็เลยลองทำตามเขามา ได้วงเงินมาด้วย ได้แบบงงแล้วก็เร็วมากๆ งงแล้วงงอีก ขั้นตอนคือง่ายมาก เราจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบพริบตาภายใน1 นาทีด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ สินเชื่ออะไรสมัครยังไง บอกเลยว่าเป็นตัวนี้นะ LazPayLater จาก Lazada เขาเองอ่ะก็เหมือนกับพวก Shopee พวก Nishop เลยนะ เขามักจะชอบใครก็ตามที่เข้ามาในแอปเขาบ่อยๆแต่นานจะมาซื้อของหรือว่าจะมาช้อปปิ้งก็ได้ อันนี้ก็ยังดีที่แวะมา แต่ถ้าหากว่าสามารถเข้ามาเก็บ coin มาเล่นเกมกับเขาหรือว่ามาเก็บคูปองฟรีเนี่ยเข้ามาได้ทุกวันเนี่ยเขายิ่งชอบเลยนะ วงเงินอนุมัติเริ่มต้นอาจจะน้อยสักนิดนึง 1,000 2,000 3,000 ก็ยังดีนะ แต่วงเงินเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะ เพราะว่าแต่ละคนจะมีการจับจ่ายใช้สอยที่มากน้อยไม่เท่ากัน ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยทุกๆ 3 เดือนแอป LazPayLater เนี่ยนะเขาก็จะแบบว่ามีวงเงินเพิ่มมาอีก รับรองเลยว่าเพิ่มให้แบบคุณงงกันแน่นอน เพิ่มได้บ่อยด้วยคำถามที่ว่าสมัครยังไงล่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าการสมัครค่อนข้างง่ายนะ แต่ว่ามันจะยากก็ตรงที่ว่า LazPayLater เนี่ยเขาจะต้องมีปุ่มปรากฏขึ้นมาให้คุณได้กดสมัครซะก่อนนะ ปุ่มนั้นเนี่ยเขามีชื่อว่า Credit LazPayLater ซึ่งสามารถจะตรวจสอบปุ่มนี้ได้เนี่ยในหน้าบัญชีของคุณนั่นแหละ ใครที่เจอปุ่มนี้แล้วกดสมัครกันได้เลยนะ แล้วเขาเนี่ยจะให้คุณใส่ข้อมูลส่วนตัวอีกนิดหน่อย คุณก็เตรียมบัตรประชาชนเอาไว้แล้วกัน แล้วก็จะให้ตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อย แล้วก็มีการสแกนหน้าอีกเล็กๆ น้อยๆ แค่นั้นเนี่ยก็อนุมัติกันได้เลย ใครที่ได้วงเงินไปแล้วแนะนำเลยนะ ใช้จ่ายอย่างมีสติกันด้วย จ่ายให้ตรงจ่ายให้ดี แล้วคุณเนี่ยจะได้วงเงินเพิ่มกันอีก ส่วนใครที่จ่ายล่าช้า ผิดนัดชำระเนี่ยระวังเอาไว้นะ จะไม่มีใครช่วยคุณได้ วงเงินเนี่ยอาจจะได้มาง่ายก็จริง แต่คุณก็สามารถถูกระงับได้ง่ายเช่นเดียวกัน และคุณก็ไม่ต้องห่วงนะว่า LazPayLater เนี่ยจะขึ้นบนเครดิตบูโรไม่มีขึ้นอย่างแน่นอนตระกูลพวก Pay Later เนี่ยรับรองเลยว่าไม่แสดงผลบนหน้าเครดิตบูโร แต่ถึงอย่างไรถึงจะไม่โชว์บนเครดิตบูโรเนี่ยคุณก็ต้องทำตัวให้ดีนะ สร้างเครดิตที่ดีให้กับตัวเองเอาไว้ ไม่งั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กันได้ ใครที่อยากจะรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำยังไงล่ะ ถึงจะได้ใช้ LazPayLater กับเขาบ้าง รอมานานมากก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะขึ้นให้ได้สมัครสักทีหนึ่งเนี่ย ให้คุณทำแบบนี้ ไปแจ้งความประสงค์นะ ไปหาเขาที่ Lazada Thailand Official นั่นแหละ เข้าไปส่งข้อความถึงเขาเลย ไปกรอกข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ รับรองเลยเขาจะมีคำตอบให้คุณได้รู้ชัดเจนอย่างแน่นอน หรือจะโทรไปหาเลยก็ได้นะที่หมายเลข 020180000 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ